เรียกแรงบันดาลใจ มันก็เป็นการสอนคนไปในทีพวกนี้ครับ มาที่นี่วันนี้ครบองค์พระสงฆ์ก็มา ธรรมชาติก็มี องค์ประกอบลงตัวหมดเลย ถ้าจะมีสัญลักษณ์คือสัญลักษณ์ พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวไง เห็นไหม ยังขาดพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเท่านั้นเองตรงนี้ ยังเหลือยอดไหนทีเนี้ย ทำพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวมาปุ๊บโอ้โหสมบูรณ์ที่สุดแล้วเห็นไหมครับ เนี่ยถ้าสมมติเขาให้นะจุดจึงศูนย์นะฮะ ของที่ผมมีไงเห็นยัง <laughs> ใช่เปล่าครับ นั่นแหละ ก็อยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> สุดยอดเลยแหละครับ
ทำ สร้างอาคารขึ้นมา
ครับ ครับ ครับ